แล้วก็ทำสมาธิ ฌานเกิด โพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดหมวดก็เกิด มีกำลังเต็มที่แล้ว มรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็เกิดทำให้ได้สำเร็จ มรรคผลกัน ถึงอรหันต์ ถึงเป็นพระเจ้าถึงพระปัจเจกโพธิ ถึงกับเป็น พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ตรงนี้นี่เองนิดเดียวเท่านี้เอง ความสำคัญในศาสนา ที่จะให้ได้สำเร็จ อรหันต์เนี่ย ไม่มีอะไรมากเลย ความจริงอ่ะ แต่ว่า พระพุทธเจ้าต้องตรัสมากมายก็เพราะว่า คนมีนิสัยต่างๆกัน พระพุทธเจ้าก็แสดงไปตามนั้น การที่แสดงไปตามนั้น แล้วก็ทำให้เกิดได้ ให้โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดเกิดแก่ผู้นั้น มันเป็นงั้นนะ มาถามอย่างนั้นอย่างนั้นพระองค์ตรัสไปตรัสไปพูดไปพูดไป คนนั้นทำตามโพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดก็เกิด เป็นอย่างนี้ ถ้าโพธิปักขิยธรรมไม่เกิดมรรคผลก็ไม่ได้ ผู้ใคร มาหาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ถามอย่างนั้นถามอย่างนี้พระพุทธองค์ตรัสไปตรัสอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ คนฟังฟังฟังทำตามนั่นเนี่ยเป็นเหตุให้โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดเกิดได้ ทุกอย่างไปเป็นงั้น เป็นงั้น พระพาหิยะ เข้าไป หาพระพุทธเจ้า ขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง พอแสดง บอกว่าถ้าอย่างนั้น เมื่อเห็นสิ่ง ใด รู้สิ่งใด เห็นสิ่งใด ได้ยินสิ่งใด ก็ให้สักแต่ว่า รู้สักแต่ว่าเห็น พระพาหิยะท่านก็ เราไม่ได้สักแต่รู้สักแต่เห็น เรามี กิเลส ทั้งหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอย่างละเอียดที่สุดเห็น พร้อมกันหมด ที่เป็นได้อย่างนั้นที่เห็นกิเลสของตนอย่างนั้น ก็เพราะโพธิปักขิยธรรมเกิด แก่ท่านแล้ว พอเห็นพระพุทธเจ้าพระ ปีติของท่านรุนแรงมากมายเหลือเกิน นี่นะ โพธิปักขิยธรรมเจ็ดมันเกิดขึ้นแก่จิตของท่าน ท่านไม่ได้ไปตั้งใจทำ แต่ว่าเพราะเกิดศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าเหลือเกิน พูดมาเท่านั้นก็เกิด พออกพอใจชอบใจเหลือเกิน โพธิปักขิยธรรมเกิด ปัญญาก็เกิด โดยรู้ว่าเอ้า พระองค์ บอกว่าให้ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่า รู้ ที่แท้มันไม่เป็นอย่างนั้น พระองค์ตรัสอย่างนั้นทำให้รู้ว่า มีกิเลสอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่มันไปอย่างนี้นะ ไม่ได้อยากเยอะกันอะไรเลย ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นนะ ไม่ตรัสกับคนองค์อื่น ตรัสกับพระองค์นี้ พระองค์นี้ อธิษฐานปรารถนาเพื่อให้ได้สำเร็จ มรรคผลโดย รวดเร็ว ไม่มีใครเสมอ เพราะงั้นพอได้ฟังเท่านั้น เห็นกิเลสของตนไป ไม่ใช่จิตไม่ใช่ตนดับปุ๊บสำเร็จอรหันต์ไปเลย เป็นงั้นนะ เนี่ยเราเหมือนกันเรา นึกอย่างนี้เรารู้อย่างนี้เรา ระวัง ระวังรักษาศีลห้าของเราให้บริสุทธิ์ เราจะพูดดูถูกดูหมิ่นใครกลัวศีลของเราจะเสื่อม เราไม่โกรธไม่เกลียดใคร นึกถึงศีลห้าของเรา แล้วเราก็ไม่โกรธไม่เกลียดใครได้ พอไม่โกรธไม่เกลียดใครบุญมันก็เกิดเยอะแล้ว พอฌานเกิดขึ้นมาใน บุญก็เกิดอีกมากมายปัญญาปัญญาเกิดขึ้นอีกมากมาย ที่สุดก็เห็นได้ ตามมรรคผล มันง่ายๆอย่างนี้เองอ่ะ ทำถูกอ่ะ พระพายา เอ้ย พระเจ้าบอกเห็นก็ตั้งแต่ว่าเห็น รู้ก็ตั้งแต่ว่ารู้ ได้ยินก็ตั้งแต่ว่าได้ยิน พอได้ยินแล้ว ท่านเห็นกิเลสของตัวเอง เห็นกิเลสไม่ใช่จิตไม่ใช่ตนเห็นชัดเจนแจ้งก็ดับปุ๊บ หมด ไม่เหลือ เท่านี้เองอ่ะ โพธิปักขิยธรรมเกิด ไม่ต้องไปทำอะไรอะไรมากเลยเพราะจิตมันเป็นอย่างนั้นโพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าหากไม่มี ศีล จะไปทำสมาธิไงๆมันเป็นมิจฉาสมาธิหมด หรือ ทำไป ไม่ได้รักษาศีลแต่ทำไปทำไปทำไป ทำสมาธิทำไปทำไป ฌานมันเกิด แล้วก็ ฌานมันเกิดแล้ววินัยมันเกิด ศีลมันเกิดด้วย มันไม่เคยนึก รักษาศีลเสริญอะไรแต่พอทำสมาธิไปทำไปทำไปทำไปปัญญามันเกิด สมาธิ มันเกิด ฌานเกิดก็เป็นโพธิปักขิยธรรมเกิด เป็นงั้น นี่มันเป็นได้อย่างนี้ ก็นายอริยะตกเบ็ดอยู่ พระพุทธเจ้าพาภิกษุไป พอไปถึงไปยืนอยู่ข้างๆอยู่ไกลๆครับ นายอริยะนั่น นายอริยะก็วางคันเบ็ด พระพุทธเจ้าก็ถาม สาวกของพระองค์ เธอชื่ออะไร ชื่อสารีบุตรพระเจ้าค่ะ ถามพระโมคคัลลาอีก เธอชื่ออะไร โมคคัลลานะพระเจ้าค่ะถามเลยไปจนสุด จนหมด เลยถามนายอริยะ เธอชื่ออะไร ชื่ออริยะพระเจ้าค่ะว่างั้น เธอเป็นอริยะ ทำไมถึง ฆ่าสัตว์ทำไมถึงทำบาป เป็นอริยะต้องไม่ทำบาป พระองค์ตรัส สั้นๆอย่างนี้แหละ นายอริยะจิตเปลี่ยนปุ๊บเดียว โพธิปักขิยธรรมเกิด นะไม่ได้ไปตั้งใจทำโพธิปักขิยธรรม ฟังเท่านั้นเนี่ย ปัญญามันเกิดโพธิปักขิยธรรมเกิดขึ้นมาปัญญาก็เกิดได้สำเร็จโสดาบัน เนี่ยเป็นเนี่ย วินัย ศีลของเราบริสุทธิ์ เราระวังไว้เลย จนเคยจนชินแล้ว ฌานเกิดขึ้นมามันก็เป็นสัมมาสมาธิเกิดขึ้นพร้อมกัน ปัญญาก็สว่างไสวขึ้นมา มันก็เห็น อันนี้ก็เป็นกิเลสอันนั้นก็เป็นกิเลสไม่ใช่จิตสักหน่อยไม่ใช่เราสักหน่อย รู้ชัดเจนแจ่มแจ้งถึงขนาดไอ้กิเลสเหล่านั้นก็ดับแวบไป เราก็ได้มรรคผล เป็นโสดาสกิทาคาไปตามกำลัง ของสิ่งที่ ดับไปนั่น เป็นอย่างนี้ นี่ มันเท่านี้เองมันไม่ได้ยากเยิกอะไรนักหนาหรอก แต่ไอ้ที่ทำกันไม่ได้เพราะเข้าใจผิดกันนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่า เรียนมาผิดจำมาผิด ทำให้ศาสนาของตถาคตเสื่อมเร็วว่างั้น เรียนมาผิด เขาสอนผิด เราทำตามนั่นเราต้องการว่าถูก จำมาผิดเขาสอนถูก แต่เราจำมาผิด มาปฏิบัติก็ผิด เป็นไง นี่เรา ใคร่ครวญดีเราจำได้นะว่าโอ้ศีลบริสุทธิ์นี่ อย่างหนึ่ง ศีลบริสุทธิ์ ฌานเป็นสัมมาฌาน ศีลอันเดียวไม่ถึง ต้องมีฌานด้วย ฌานอันเดียวไม่มีศีล มันก็ไม่ได้ มีอยู่เท่านี้ฌานกับศีลเนี่ย ฌานนี่เป็นพื้นฐาน บุญกุศลอย่างสำคัญเหลือเกิน ไม่ใช่เฉพาะ บุญกุศล ด้วยปัญญาด้วย ศีลเนี่ยมันทำให้เกิดปัญญา เกิดปัญญาแล้วพอฌานเกิดมาปัญญาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจน เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งหมดอันนี้ไม่ใช่ จิตไม่ใช่ตน ความกามก็ตามความโลภก็ตามความโกรธก็ตาม มันไม่ใช่จิตไม่ใช่ตนทั้งนั้น กิเลสทั้งนั้น นี่ คิดไปก็เห็นตามไปตามนั้น ดูไปดูไปดูไป มันไม่ต้องไปเก๊กไปเกรงอะไรนะ มันนึกธรรมดาธรรมดาเบาๆเนี่ยอย่างพระ อะไรพายะด้วยที่ว่าตะกี้ ที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ได้ยินเนี่ย ท่านก็นึกธรรมดาธรรมดา มันเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งว่าดับปุ๊บ สำเร็จอรหันต์ไปเลย นี่พวกเราก็เหมือนกัน ทดลองไปทำไปเรื่อยๆเถอะ เห็นท้องฟ้าขอบฟ้าแผ่นดินกายลมไม่อย่างนี้เห็นท้องฟ้ามันทำให้ปัญญากว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้าแผ่นดินเนี่ย เมื่อปัญญากว้างใหญ่ไพศาลแล้วมันก็ จะ สมาธิกว้างใหญ่ไพศาลปัญญาก็กว้างใหญ่ไพศาลด้วย นี่ เป็นไง คิดไปใคร่ครวญไปว่าเรา อันใดทำการจะทำอะไรถ้าเป็นความชั่วก็ ให้รู้ ไม่ทำ เอา พอไปเจอเขาอีกก็ไม่ทำ เจอไปอีกก็ไม่ทำ ให้ทำชั่ว จำไว้ รักษาศีลห้าไว้ดีเถอะ การดูท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นเหตุให้ฌานเกิดได้ง่าย ท้องฟ้าแผ่นดินเห็นอยู่เนี่ย พอ ศีลก็ ฌานเกิดขึ้นอย่างนี้ ปัญญาก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นปัญญาชั้นสูง ทำให้รู้ จากโสดาสกิทาคาเป็นไงไงไง ทำยังไงถึงจะได้มันรู้เห็นอย่างนั้น มันไม่ยากอะไรเลยนะ ถ้าทำถูก ถ้าทำไม่ถูกก็เท่าไรเท่าไรมันก็ไม่ได้ ศาสนาอื่นๆเขาทำไม่ได้ตรงนี้ โพธิปักขิยธรรมนี่เขาไม่รู้จักทำกัน ที่ส่วนพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก่อนจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ได้รู้โพธิได้รู้จักโพธิปักขิยธรรมก่อนแล้วทำให้สติปัฏฐาน ทำให้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเกิดเลยได้สำเร็จอรหันต์ พระปัจเจกโพธิก็เหมือนกัน ถ้า ไม่มีปัญญารู้เห็นโพธิปักขิยธรรมแล้วก็ เป็นพระปัจเจกโพธิไม่ได้ นี่รู้เห็นพระโพธิปักขิยธรรมแล้วก็ รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกโพธิ สาวกของพระเจ้าทุกองค์ไม่ว่าเป็นเทวดามนุษย์ มารพรหมอะไรพวกนี้ ก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวด เกิดขึ้นแล้วก็ปัญญามันเกิด เกิดเอาเกิดเอาเกิดเอาได้สำเร็จ เป็นงั้น เนี่ยมันตรงนี้นิดเดียวเท่านี้เอง เรารักษาศีลห้า ไม่ดีแล้วก็ทำสมาธิ ฌานก็เกิด เป็นสัมมา ทิฏฐิเป็นองค์มรรค องค์มรรคที่แปด เป็นงั้น นึกว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็นึกไว้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านี้แหละ เนี่ยเป็นข้อสำคัญที่สุด ถ้าไม่มีอันนี้แล้วก็สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระปัจเจกก็ไม่ได้เป็น สาวกก็ไม่ได้ ไม่รู้จักแต่ไปทำถูก ทำถูกคำก็เกิดได้ สำเร็จได้เป็นงั้นอ่ะ เป